สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับคุณตุ๊กตานะคะเพื่อนปริสลอยรุ่นทรายมาทานอาหารมาชิมอาหารที่ไมโฮมเมนูเด็ดวันนี้ที่อยากจะแนะนำนะคะ จะเป็นปลาหมึกไข่แดดเดียวทอดกระเทียม กรอบหอมอร่อยนะคะพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ อีกเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูยอดฮิตช่วงนี้นะคะ จะเป็นข้าวหมูผัดกะปิ ซึ่งทางร้านเลือกใช้กะปิเคยดีดีค่ะ เห็นได้ข่าวว่าคุณตุ๊กตาก็ จะ
ใช่ค่ะก็
เป็นตัวแทนกะปิใช่ไหมคะ
ตอนนี้นะคะตุ๊กตาก็เป็นตัวแทนของกะปิเคยดีดีนะคะในลำพูนและเชียงรายนะคะท่านไหนที่อยู่ลำพูนและเชียงรายนะคะก็สนใจก็สั่งกะปิเคยดีดีจากตุ๊กตาได้นะคะแล้วก็อีกเร็วๆนี้ค่ะที่กำลังจะเปิดตัวนะคะก็คือเป็นทะเลแดดเดียวค่ะก็จะมีปลาหมึกแดดเดียวมีปลาอินทรีแดดเดียวแล้วก็อีกหลายรายการเลยนะคะเตรียมพบกับตุ๊กตาตอนต่อไปได้เลยนะคะ
ค่ะ
ครับเบิร์ตนะครับ ก็จะมาขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ ตอนนี้กะปิเคยดีดีนะครับ ก็มียอดขายดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับในเชียงใหม่นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อก็มาที่ตลาดต้นลำไยนะครับ ร้านตีน้อยนะครับ ก็มาสามารถมาซื้อที่นี่ได้นะครับ แล้วก็จะมีร้านของอ่าก๋วยเตี๋ยวลีลานะครับ มีร้านจุ๊บแจงนะครับ แล้วก็มีพีเตอร์แพนครับ แล้วก็จะเป็นมีตัวแทนจำหน่ายของเชียงใหม่ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ผมพิทยานรนองนะครับ ก็อยากจะแนะนำสินค้านะครับ เคยดีดีนะครับกะปิแท้อร่อยมากจากหาดใหญ่นะครับ เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ มาซื้อได้ที่ร้านตีน้อยนะครับ ที่ตลาดต้นลำไยครับ ขอบคุณครับ